ป๊าดอ้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้ายอ่าอยู่ไสนี่อ้ายคือแบบเครื่องบินหลายแฮงอีหลี
เครื่องบินลาแห้งว่าละ
แม่นแม่น
สถานอ่าสนามบินดอนเมืองเนาะขึ้นมาไปแล้วไปแล้วคุณคุณคุณ
อ๋อ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ป๊าด
ว้าสัตว์บินๆเลยครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
สมาคักสมาเจ๋งแท้อ้าย
หลายพ่อน้องคุณขึ้นไปแล้วคุณขึ้นไปแล้วคุณคุณ
โอ้โห ป๊า
เครื่องบินบ้านเพิ่นนะครับ
ดทุกคน
เคยเห็นอยู่บ่น้องเคยเห็นอยู่บ่ฟังเล่าเฮา
หลายแฮงอีหลี อ่าฝั่งลาวเฮาถามว่าเคยเห็นบ่เคยเห็นอยู่แต่บ่ได้อ่าสัมผัสใกล้ๆจังซี่เนาะ
โอ้บ่ได้สัมผัสใกล้ๆนะครับ
แม่นป๊าดสุดยอดอีหลี
นี่แต่มาสัมผัสใกล้ๆเป็นจังไดใหญ่บ่ใหญ่บ่น้องสนามเครื่องบินใหญ่บ่
โอ้ ใหญ่แฮงอีหลีทุกคน
อ่าพี่น้องครับผมนี่ครับน้องรัชชิดานะครับผม
ป๊าด
สุดยอดบ่น้องเอ้ยสุดยอดบ่เมืองไทย
สุดยอดแฮงอีหลีทุกคน ว้าวอ้ายมันแม่นอยู่ไสนี่อ้าย ป๊า
เป็นจังไดน้องเป็นจังได
ด อยู่ไสนี่อ้าย โอ้โห
เห็นยังบ่เห็นยังบ่ เห็นยังบ่น้อง
ป๊าดอ้ายเครื่องบิน
เครื่องบิน
โอ้โหสุดยอดอีหลี
หลายบ่น้องหลายบ่
หลายแฮงอีหลีกำลังเห็นอ่าใกล้ๆครั้งแรกเลยเด้ออ้าย
โอ้แสดงว่าบ่เคยเห็นเครื่องบินแบบอยู่ใกล้ๆจักเทื่อ
อ่า แม่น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 
บ่เคยเห็นเครื่องบินที่แบบว่าในในแนมเห็นแบบตาเปล่าแบบนี้แม่นบ่น้อง
แม่นแม่นแล้วอ้าย ป๊าด
สถานีจะน้องเอ้ยสถานีดอนเมืองแล้วนี่น้อง
คือหลายแท้อ้าย
สนามบินดอนเมืองเห็นบ่เครื่องบินไปแล้วน้องไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่เครื่องบินขึ้นแล้ว
ป๊าดอ้ายโอ้โหสุดยอดอีหลี
ขึ้นแล้วน้องขึ้นแล้วฮะเพิ่นไปไสฮู้บ่
ป๊าดบ่ฮู้
เพิ่นไปหลายประเทศเด้น้องไปต่างประเทศเด้อหั่น
โอ้
แม่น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 ไปแล้วไปแล้วเห็นบ่
ป๊าดอ้ายคือบินคักอีหลี โอ้โห ป๊าด
พูนพูนพูน
หลายแฮงอีหลีทุกคน
เคยนั่งอยู่บ่น้องเคยนั่งอยู่บ่
บ่เคยเลยอ่า
นี่แหละครับผมพี่น้องนะครับผมผู้สาวลาวเนาะ
ป๊าดทุกคน
มาแต่บ้านใหม่ๆมาอะไรจักมื้อแล้วมื้อนี้มื้อที่สองหรือมื้อที่สาม
อ่า มื้อที่สามแล้ว
มื้อที่สามแล้วครับผมน้องพี่น้องนะครับอ่า
ป๊าดผู้นายอ้ายอ่าลำนั้นก็จอดอยู่นี่บ่
ใสใสใส
พูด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 
แม่นแล้วเขาจะบินมาจอดนี่เบิดน้องแม่นเบิดเลยสนามบินเบิดเลยเนี่ยน้องฟังนี่
ป๊าดทุกคนสุดยอดเดี๋ยวนี้
กว้างบ่
กว้างแฮงป๊า
อันนี้สนามบินน้อยๆเด้นี่น้อง
ด โอ
สนามบิ้นใหญ่ๆน่ะเพิ่นติดอันดับโลกเด้ ที่บ่น้องว่าสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ไส น้องว่ามื้อนั้นแม่นบ่
แม่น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 
ว่าสถาสถานีกลางบางซื่อเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินนั่นแหละสนามบิน
อ๋อ อ่า
ใหญ่ที่สุดในไทย
อันนี้สนามบินยังไง
สนามบินดอนเมืองอันนี้
ป๊า
แต่เครื่องบินนี่มีหลายประเทศเด้น้องมีหลายประเทศเด้
ด แม่นแม่นหลายแฮงอีหลี
มีเกาหลีมีโอ้โหหลายประเทศนะเห็นบ่แต่ละสีแต่ละสีเนาะ
โอ้ กำลังเห็นอ่า
แต่ละสีเป็นเครื่องบินต่างประเทศหมดเลยเนาะเอ้ยแล้วก็ลาวนี่เนาะอ่าเครื่องบินแอร์เอเชียเนาะของประเทศไทย
โอ้
หลายการบินเด้อน้องอยู่นี่
ป๊าดคือหลายอีหลีอ้าย กำลังเห็นอ่า
เคยเคยเลยสัมผัสเครื่องบินแบบนี้อยู่ลาวบ่เคยได้นั่งบ่
บ่บ่บ่เคยเลยอ้ายเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเห็นอาไก่ปานนี้เนาะ
โอ้นะครับผมไกลเนาะ
แม่นเพราะว่าอ่าสนามบินฝั่งลาวเฮาก็อ่าค่อนข้างอยากเข้ายากแหน่น้อยหนึงเนาะทุกคน
คือว่า อืมส่วนหลายเพิ่นบ่ให้เข้าเลยว่าซะ
แม่นแม่นแม่น
ครับครับนี่น้องไปแล้วเห็นบ่
อ่า
กำลังเริ่มไปเห็นบ่
โอ้โห ป๊าดสมาคักแท้อ้าย
เห็นบ่เห็นบ่อยากสัมผัสบ่น้องอยากขึ้นบ่
อ่าครั้งหนึ่ง กะอยากอ่าอยากขึ้นอยู่อ้าย
ขึ้นอยู่บ่ โอ้ โอเคโอเค
โอ
เดี๋ยวมี เอฟซี
้
ทางไหนใจดีพี่น้องเอ้ยนะครับน้องเพิ่นจะขึ้นเครื่องบินมาซั่น
ปาด
มีบ่ผู้ที่จ่ายค่าปี้ให้เพิ่น
โอ้โหทุกคนมึงแม่ขากอันนี้ป๊า
ผู้สาวลาวเพิ่นจะขึ้นพี่น้อง โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นบ่
ดทุกคน
อ่าพี่น้องเลยสาวลาวแล้วมาสัมผัสเครื่องบินครั้งแรกเนาะ
อ่าทุกคน
เดี๋ยวแน่เบิ่งนี่จะว่ามันใหญ่หรือมันน้อยน้องแน่เบิ่งแบบนี้นะ
อ่าใหญ่แห้งอันนี้ทุกคน
ใหญ่บ่
แมนสุด
อันนี้ว่าแน่เบิ่งเบิ่งอยู่ด้านบนนี่นี่น้อง
อ่า แม่แมนสุดหูสุดตาทุกคนพุ่น
แม่นแม่นแม่น
ตั้งแต่พุ่นมาหอดผีป๊าดอลังการนะลิ
ครับผม เห็นหยังสิ่งหนึ่งบ่น้องเป็นเป็นคืองูเห็นบ่เห็นเป็นคืองูเห็นบ่
โอ้ ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เป็นคืองูมันหยังอาจจะว่าหยังอ่ะ ยาวเหยียดอะแม่นหยังอาจจะว่าหยังอ่ะ
มันเป็นยังไง
สะพานลอยเด้อหั่นน้อง
ป๊าดแมนบ่
มีฮอดติดแอร์พุ่นน้องมีแต่ฮอดติดแอร์พุ่นไหลสะพานบ้านเพิ่น
ป๊าดติดแอร์พุ่น
แม่นบ่เชื่อบ่
บ่บ่น้องบ่เชื่อ
บ่เชื่อเดี๋ยวอ้ายสิพาไปเบิ่งพี่น้องน้องสาวลาวเพิ่นว่ามีแท้ว่าสะพานลอยติดแอร์นะ
ป๊าด
คือเมืองไทยมนุษย์พาหลายๆคนมาเบิ่งแหละครับผมพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่เชื่อบางคนก็มาเห็นกับตาแล้วโอ้พี่น้องแม่นความเมาโนเว้าเพิ่นว่า นะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
อ่า อ่าทุกคน
บนสถานี แอร์เอเชียนะครับผมเนาะไทยสกายนะครับไทยสกายไลน์หรือว่าอย่างนี้นะครับผมเนาะ
อ่ะคือหลายแท้อ้ายมาตลอดสายเลย
เห็นบอกหลายๆประเทศเขาจะลงมาเห็นบอกนี่นี่นี่ต่างประเทศเบิดเด้อน้อง
โอ
ต่างประเทศเขาลงมาเบิดเด้
้
นะครับผม
เขาลงมาแต่สนามบินว่ะ
แมนแมนแมนเพราะว่าอยู่หันเห็นบ่พอจอด้รถเพิ่นเมื่อกี้ใหญ่มันน้องเห็นบ่
โอ ปาดอะไร
พอจอดรถเพิ่นนะฮะ
มันแม่นยังอ้ายหั่น
บ่อนจอดรถบ่อนจอดรถบ่อนรับผู้โดยสาร
ป๊าดหนูคิดว่าบอนเข้าอันนั้นจำหน่ายอ่าขายรถได้อ้าย
โอ้บ่มีน้องบ่แม่นบ่แม่นอันนี้บ่อนจอดรถเพิ่น จอดรถผู้รอผู้โดยสารน้อง
อ๋อ ป๊าดบอนจอดรถเพิ่นคือแบบหรูแฮงอะลี
แม่นแม่น ครับผมไอ้ขอเตือนในเวลามาไทยเนาะอันนี้
โอ้
เขาจะห้ามข้ามเส้นนี้เด็ดขาดน้องเอ้ยเวลาย่างเพราะมันอันตรายเนาะ
โดยโดยโดย
รถไฟบ้านเพิ่นเห็นบ่พุ่นพุ่นนักท่องเที่ยวหลายบ่หลายบ่หลายบ่
ป๊าดหลายแฮงอะลี
นักท่องเที่ยวเขาจะสิไป เข้ากรุงเทพเด้อน้องเขตนี้เป็นเขตชานเมือง ไปไปเดี๋ยวอ้ายพาไปเบิ่ง ใกล้ๆไปสัมผัสใกล้ๆสถานีบ้านเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดนะครับ
ป๊าดอ้ายสมาหลายอะลีกลับไปกลับมาอ้าย
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวอ้ายจะพาย่างเลาะย่างเลาะไปฟังนะไปเบิ่งสถานีใกล้ๆเลย
โอ
สิ้เป็นจังไดพี่น้องนะครับไปพาสาวลาวเพิ่นไอ้น้องขึ้นเร็ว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 
โอ้โหอ้าย
ขึ้นนี่ได้พูดพูดซัดปูดๆเลย
ป๊าดอยากขี่เด้อ้ายเอ้ย
ขึ้นนี่ได้ขึ้นนี่ได้พูดพูดพี่น้อง
คือสิคักแฮงอะลีเนาะ
แมนแมนแมน
ป๊าดทุกคนเอ้ย
อย่าถือซ่าน้องเด้อพี่น้องเอ้ยอาจสิบ้านนอกแน่เพราะว่าบ่เคยเห็นแม่นบ่น้อง
แม่นแม่นบ่เคยเห็นทุกคน
เฮาก็บ้านนอกอีหลีหั้นแหละว่าง่ายๆซะเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้แล้วนะครับ สิว่าบ้านนอกก็ยอมนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับเพราะบ่เคยเห็นเนาะ
เบิ่งแม่ทุกคนแบบ อ่า สมาหลายแท้
หลายหลายหลายอันนี้ว่าเพิ่นออกไปแน่เด้นี่น้องเอ้ย
โอ้
เพิ่นออกไปแน่เด้นี่ครับ พุ่น
เมืองไทยเพิ่นแบบ
กล้องก็บ่โฟกัสปานใดพี่น้องนี่ครับบรรยากาศเนาะ
สุดยอดอะลีทุกคน
เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์ตัวจริงน้องไปสัมภาษณ์ตัวจริง
ตะลึงเครื่องบินแล้วก็ยังมาตะลึงอาบอนจอดรถเขาอีกแบบรู้แห้งเนาะ
แม่น ครับผม หลายหลายน้องเอ้ย
โอ้โหทุกคน
แต่เบิ้งนี่เพิ่นมีหลายลงในทางลงหลายอย่างเลยนี่น้อง
แม่
มีทางลงธรรมดาทางลงมาลายเดือนได้บ่เพิ่นขึ้นมาเห็นบ่ขึ้นมาแต่เป็นรายเดือนเด้น้อง
สะดวกสบาย
แม่นสะดวกสบายเลย
เมืองไทยนี่
ครับ
มื้อนี้ลมแห้งขนาด
ลมแห้งลมแห้งไปสิพาน้องเพิ่นนั่งขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
อ่า มันขึ้นจังได๋อ้ายสอนน้องเลยเด้อ
นี่นะครับผม
อ่าน้องมาใหม่ก็บ่ฮู้หยัง
ตูดนี่เห็นบ่อาจจะขึ้นไปเป็นนี่นะน้องแต่ก็ลงสั้น G สั้นสองนี่นะครับตอนนี้เขาอยู่สั้น C เนาะ
ตอนซี่ว่า
แม่นแล้วจะลงสั้นสั้นสองสั้นซื้อตั๋วมา
อ่าบ่มีอ้ายนี่ไปบ่เป็นเลยเด้
อันนี้นะดิฟนะเพิ่นให้สำหรับคนพิการแน่นอน
อ๋อ
แต่ว่าบ่มีคนพิการเฮาก็ใส่ได้เพราะว่าอันนี้แบบถ้าสมมุติว่าคนพิการมาแบบเขาไปแย่งของเพิ่นใส่มันมันจะบ่โอเค
อ๋อ นี่มันมีป้ายเขียนว่า
แม่นแม่นแม่น
ชานชาลารถไฟ
นี่เอาลงมาแล้วนี่
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้
นี่นะน้องเอ๋ยนะครับเอาลงมาสั่นล่างน้อง
ในขอบ
ไปยังไปนี่ยังไปนี่
ป๊าดอ้ายคือกวางอะเลย
กวางไงไพศาลดิอันนี้
โอ้ทุกคน
ยอมรับเลยว่าอันนี้คือชั้นสองเนาะชั้นสามชั้นสี่ชั้นชั้นเทิงชั้นสี่เขาขึ้นไปชั้นเทิงเมื่อกี้นี่
เฮาเฮาลงมาจากชั้นเทิงวายบางอย่างนี่
เอาลงมาแต่ชั้นสี่ตอนนี้เขาอยู่ชั้นสองนี่ครับพี่น้องเนาะพาน้องเพิ่นมา
ป๊าดรถไฟแบบลายสั่นแฮงทุกคนอลังการนะ
ลงมาข้างล่าง สถานีรถไฟจะซื้อได้เนี่ยน้อง
แม่นบ่
ยังแบบกวางไงนะโอเคทุกคนครับมาลงมาแล้วเนาะพี่น้องสิพาน้องเพิ่นเข้าไปสนามบินนะครับ ไปเบิ่งว่าประเทศไทยนี่สนามบินฝั่งไทยนี่เป็นจังไดนะครับพี่น้อง
แต่เห็นอ่าภายนอกบางอย่างนี่ก็แบบอลังการอะดิ
แมนแมนแมน
อ่าไอ้นูเพิ่นสิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะทุกคนว่า
ไปเฮาเลยทางนี้เนาะ
สุดยอดอลังการขนาด
เบิ่งง่ายๆคือทางออกก็ทางเขาแม่นบ่ทางออกมันจะมีลูกศรสีขาวสีฟ้าสีออก ทางเขามันจะคูณเด็กคูณนี่ทางออกแบบนี้เนาะหยอดหยอดเหรียญซะเลย โอเค นี่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
เบิ่งเบิ่งสถานีบ้านเพิ่นใหญ่บ่น้องสถานีเดียวเด้นี่ สถานีเดียวเด้นี่น้อง
คือแบบใหญ่แห้งมาก
แม่นใหญ่แห้งอลังการเลย สถานีรถอ่าสนามบินหรือว่าสนามบินดอนเมืองนะน้องเห็นบ่ไปแต่ละบอนเราจะเห็นเลยทางลำเพิงบ้านเพิ่นนะอันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง
ลายแห้งกันดีทุกคน
จุดมีทุกจุด
มีทุกซอกทุกมุมเลยก็ว่าได้เนาะ
แม่น สิพาน้องไปเบิ่งอ่าสะพานลอยติดแอร์ก็เห็นแล้วบ่ก็เห็นแล้วบ่บ่ทันเคย
แม่น
ผมสิพาไปลองไปเบิ่งครับ
มันติดอะไรบ่าย
ติดอาลีบ่เชื่อวะนี่
บ่
ต้องเลยเบิ่งความจริงต้องเลยเบิ่งตัวจริงถึงจะเชื่อนะเพราะว่า
บ่ บ่ น้องบ่เชื่อ อีหยังสะพานยังสิมี
บ่มีนะ
น้องบ่เชื่อ บ่เชื่อว่าอ่าสะพานยังสิมีอ่าติดแอร์
แม่น อันนี้คือสะพานนะ เขามุงเบิดเลย มาลองเห็นบ่ แนมไปเห็นเขามุงเบิดเลย แม่น ประมาณนั้นแหละ เขามุงเบิดเลย
จุดใดอ้าย
ฮะ
มันแม่นเบื้องนั้น
แม่น ตัวนั้นแหละ นี่ๆๆ สะพานใกล้ๆนี่ นี่เขาติดแอร์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ
เขาติดแท้อยู่บ่
ติดแท้ ไป เดี๋ยวพาพิสูจน์นะครับ พาน้องมาพิสูจน์เนาะ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ สะพาน อันนี้เขตชานเมืองเด้นะครับน้อง แต่ว่าเขาเจ้าพัฒนาบ่หยุดยั้งน้องเอ้ย
ขนาดเขตชานเมืองยัง
แม่น จัดหนักจัดเต็มเลย เห็นบ่ ถังดับเพลิงเจอแต่น้อง ย่างมานี่เจอแต่ถังดับเพลิงนะครับ
แม่นๆ เจอแบบหลายแฮง
แม่นๆ ทุกคน
ไปทางไหนอ้าย ทางนี้เลยบ่
ย่างไปนี่เลยน้อง ย่างไปนี่เลย ย่างไปนี่แล้วก็สิแบบ โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยน้อง บ่ได้ตากแดดในเมืองไทยนะ เห็นบ่ เพิ่นหลังคาเพิ่นมุงเบิดเลย
สะดวกสบายเลยทุกคน
อากาศมันมันมันสิฮ้อนแน่ แต่ว่าแบบนี่ทางทางพี้น้อง ทางพี้ อากาศสิฮ้อนแน่ แต่ว่าก็คือเพิ่นแบบระบบเนาะ แบบว่ามีฝนตก มีแดดต่างๆ กับเฮาก็อยู่สบายนะ เฮาบ่ได้ตากแดด
โดย โดย ป๊าด ทุกคน สะดวกสบาย
เบิ่ง เห็นบ่พุ้น ถนนจักเลนนี่น้อง นับเบิ่งหั่น จักเลนนี่น้อง นับเบิ่ง นับเบิ่ง นับถนนอ้ายเบิ่งแน่
ป๊าด คือหลายเลนแท้อ้าย
เขตต่างจังหวัดเด้น้อง
หนึ่ง สอง สาม
เขตชานเมือง
ป๊าด สี่เลน
สี่เลน ฝั่งนั้นอีกเป็นแปดเลน เขาเอิ้นถนนแปดเลนแบบนี้
โอ้ สุดยอดเลย ป๊าด ทุกคน กำลังเห็น
ถนนแปดเลน
กำลังเห็นครั้งแรกเลย ผ่านมาก็มีแต่รีแอคชั่นคลิปคนอื่นเนาะทุกคน มาเห็นแบบ มาเห็นแบบนี้คือแบบว้าวแฮงทุกคน
นี่แหละ นี่แหละ จั่งว่าอยากเห็นความเจริญให้มาเมืองไทยก็จั่งว่า เดี๋ยวจะเห็นว่าเป็นจั่งใดนะครับ แปดเลนนี่น้อง เบิ่งพุ้น รถบ้านเพิ่นหลายบ่
โอ้ หลายแฮงอีหลีทุกคน
โอเค ไปพี่น้อง ไป ไปย่างต่อ ย่างต่อ พาน้องเพิ่นเข้าไปสนามบินนะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ
โอ้โห ทุกคน บ่อยากกลับบ้านเลย เห็นจั่งซี้
บอกเลยว่าน้องมากรุงเทพนี่แบบมีหลายอย่างที่ที่เฮาบ่เคยเห็น เฮาสามารถนั่งบันไดเลื่อนได้น้อง บันไดเลื่อนเห็นบ่ บันไดเลื่อนเด้นี่ เห็นบ่ เขาเจ้านั่งบันไดเลื่อนเห็นบ่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พุ้น บันไดเลื่อนเด้นี่ แต่ว่าเฮาบ่นั่ง เฮาย่างเอาก็ได้ สนามบินแห่งนี้เนี่ยเป็นสนามบินแรกๆก็ว่าได้นะ ที่ว่าประเทศไทยสร้าง ดอนเมือง แล้วก็ๆ
เป็นสนามบินแรก
แม่น รับนักท่องเที่ยวบ่ไหวเด้ นักท่องเที่ยวหลายเนาะ ก็เลยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่ อ่า อยู่สนามบินสุวรรณภูมิต่อ
อ๋อ
นี่เห็นบ่
โดย
สนามบินดอนเมือง เข้ามานี่ก็ห้องแอร์เด้เนาะ
สนามบินอยู่อ่าฝั่งไทยนี่มีจักบ่อนอ้าย
ใหญ่สุดก็มีสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ กับสนามบินดอนเมือง แล้วสนามบินอุบล แต่ละจังหวัดมันก็มีหั้นแหละเนาะ แต่ละจังหวัดจะมีสนามบินหมดเลย นี่ครับผม แต่ว่าใหญ่สุดในกรุงเทพก็คือสุวรรณภูมิ แล้วก็ดอนเมืองนี่แหละที่มีสองสองสนามบินที่เขาเจ้าลงลงในกรุงเทพ
อ๋อ
เข้าไปตัวเมืองกรุงเทพประมาณนี้เนาะ เย็นแล้วบ่น้องเย็นแล้วบ่
สมัคร
ติดแอร์ได้น้องติดแอร์ได้นี่
สุดยอดอลังการทุกคน
แม่น เข้ามาในคนละโลกเลยแล้วล่ะติดแอร์อย่างดี
โกอินเตอร์เลยทุกคน
แม่นแม่นเข้ามาแล้วเย็นเจี๊ยบเลยน้อง
แบบอ่านักท่องเที่ยวหลายแห่งอีหลีทุกคน
นักท่องเที่ยวเดี๋ยวน้องไปเห็นอยู่ข้างล่างสิตื่นอ้ายบอกเลยว่าตื่นแน่นอน
โอ้โห ทุกคนย่างไปทางหน้าเลยบ่
แม่นไปเอาย่างไปเลยย่างไปเลย เดี๋ยวกามาสิพาน้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิพาน้องเพิ่นมาเบิ่ง
ป๊าดเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน
สิพาน้องเพิ่นมาเบิ่งอ่าสะพานลอยติดแอร์
โอ้โห
อ่ะเอาย่างไปสนามบินเลยนะครับ
ป๊าดสะดวกสบายอย่างนี้นี่เองทุกคน
คนก็หลายหลายน้องเอ้ยคนแบบ ตอนนี้คนกำลังเริ่มมาเด้น้องเพราะว่าสงกรานต์สงกรานต์สิมาถึงเดือนหน้านี่
สงกรานต์
อีกเดือนเดียว
แห้งทุกคน
อีกเดือนเดียวคนยิ่งจะแน่น บอกเลยว่าสงกรานต์นี่แตก
คือแบบคนคือสิแน่นแห้งเนาะเขามาอ่าเที่ยว
แม่นๆ นี่ครับผมไปเดี๋ยวสิพาเข้าสนามบินเลยครับ
เขาทางนี้บ่
แม่น
เข้าได้บ่
เอาไรเอาไรน้องเอาไรไป เห็นบ่นักท่องเที่ยวหลายบ่น้อง
โอ้โหนักท่องเที่ยวหลายแห้งอะดิ
นี่นะครับผมเนาะสาวลาวเพิ่นอยากเห็น สนามบินเมืองไทยพี่น้องนะครับมาเป็นจังไดเนาะอยู่ทางในเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับจังไดน้องมาร้านไหนแล้วตอนนี้ กว้างอยู่บ่น้อง
ทุกคนกว้างใหญ่แห้งเฮาเบิ่งอ่าทางนอกแบบ
ครับผม
คือน้อยๆเนาะบัดเข้ามาในแล้วแบบใหญ่แห้งอลังการ
ไกลบ่ไปไปไปเดี๋ยวไอ้พามาเลาะเลาะเบิ่งอีกนี่นะครับผมเข้ามาสถานีนะครับพี่น้อง
โอ้โห
ข้าง
สุดยอด
ด้านใน
ป้าย่างเข้ามานี่ก็ไกลเติบเลยเนาะ
เบิ่งที่ความสะอาดได้บ่แม่บ้านเพิ่นเช็ดตลอดเวลาเด้น้องเพิ่นรักษาความสะอาดเด้
เพิ่นรักษาความสะอาด
แม่นแม่น
แห้งเนาะทุกคน
เหลือมองๆเลยบ่พื้นเพิ่น
จนมันเหลือมงงๆเลยเนาะ
กายบ่เหลื่อมกายบ่เหลื่อมเนี่ยมึงจนแบบว่าง่ายๆคือแบบ
เงาวับ
เงาอะนะ
แม่น
แต่ยางบ่ดีในมือนั่นเนี่ยผมเขาเจ้าถูตลอดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปเดี๋ยวอ่านไปเบิ่งด้านบนด้านบน บอกเลยว่าคนหลายเนาะไปขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่แล้วไปเบิ่งบรรยากาศว่านักท่องเที่ยว หรือว่าคนที่เขาเจ้ามาใช้บริการนี่สิหลายบ่เนาะ ອັນນີ້ວ່າສະໜາມບິນນ້ອຍໆເດ້ນີ້ນ້ອງ ນ້ອຍເດ້ນີ້ ແຕ່ວ່າ ເຈົ້າແນມສຸດສາຍຕາບໍ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເບິ່ງຝັ່ງນັ້ນ ຝັ່ງນັ້ນ ຝັ່ງນັ້ນ.
ໃນ ອ່າ ໃນຄວາມຄິດນ້ອງ
ຝັ່ງນັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຄັບ.
ສະໜາມບິນແຫ່ງນີ້ກໍ
ບໍ່ທຳມະດາ
ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍເລີຍທຸກຄົນ ບໍ່ທຳມະດາ ອະລັງການນະເດ້.
ໂອ້ ເນາະ ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນກຳລັງຊິອອກນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ.
ນີ້ເຫັນບໍ່ ເຈົ້າມີທາງອອກລົດເດ້ນ້ອງ ນີ້ຄືທາງລົດ ນີ້ທາງລົດນ້ອງ ແບບວ່າໄປ ມີລົດແບບວ່າຮັບສົ່ງນັ້ນນີ້ ທາງນັ້ນຂຶ້ນເຄື່ອງບິນນ້ອງ.
ສຸດຍອດເລີຍ.
ດຽວຊິຍ່າງມາທາງນີ້ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງຄົນຂຶ້ນເຄື່ອງບິນ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ອ່າ ມາເບິ່ງເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນເຄື່ອງບິນ ເຫັນບໍ່? ສະໜາມບິນຝັ່ງໄທນ້ອງ ຕະລຶງບໍ່?
ຕະລຶງ
ມີເຊເວັ່ນ ມີຮ້ານອາຫານ
ທຸກຄົນ ຂະໜາດໃນ ອ່າ ສະໜາມບິນຍັງມີແບບ ອ່າ
ນ້ຳດື່ມກໍມີ ອາຫານກໍມີນ້ອງ.
ແມ່ນໆ ມີທັງນ້ຳດື່ມ ມີທັງອາຫານ ແບບໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່ານັກ ອ່າ
ເຫັນບໍ່ ເຈົ້າຫິວ ກ໋ວຍຕຽວລູກຊິ້ນ ນ້ຳໃສ ສີ່ສິບ ບາດ ເຫັນບໍ່ນ້ອງ?
ປາດ
ລາຄາຖືກເປະ ເຫັນບໍ່? ລາຄາເປະເລີຍ ເບີເລີເທີເລີຍ ເພິ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າ ເອີ ນັກທ່ອງທ່ຽວເທົ່ານັ້ນເທົ່ານັ້ນ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຄິດລາຄາດຽວກັນ ເປະເລີຍ.
ແມ່ນໆ.
ໄປ ດຽວອ້າຍຊິພາມາເລາະເບິ່ງ.
ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ມີຮອດຕູ້.
ແມ່ນໆ ຕູ້ เอ ที เอ็ม ກົດເງິນ ຫຼາຍແຮງນະຄັບ.
ໂອ້ໂຫ.
ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ນ້ອງ? ວ້າວ ຄົນແບບຫຼາຍແຮງນະຄັບ.
ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຫຼາຍແຮງ.
ແມ່ນໆໆ ເບິ່ງໃຫຍ່ບໍ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ບໍ່ ກວ້າງບໍ່?
ອໍ
ກວ້າງບໍ່ ພຸ້ນ ເບິ່ງຕິພຸ້ນ ອັນນີ້ທາງເຂົາເຈົ້າຊິຂຶ້ນລົດ.
ໂອ້ໂຫ ອ້າຍ ມັນແມ່ນຫຍັງນີ້?
ຈະວ່າຫຍັງນີ້ນ້ອງ?
ມັນແມ່ນຫຍັງອ້າຍ?
ອັນນີ້ຄືຫຸ່ນຍົນທຳຄວາມສະອາດເດ້ນ້ອງເດ້ ບໍ່ມີຄົນຂັບນ້ອງ.
ໂຄດເจ๋ງອີ່ຫຼີເນາະ.
ບໍ່ມີຄົນຂັບ ເຫັນບໍ່? ຄັກບໍ່ ຄັກບໍ່? ພຸ້ນ
ປາດ
ບໍ່ມີຄົນຂັບນ້ອງ. ໄປ ດຽວ ດຽວອ້າຍພາມາເບິ່ງ ແຕ່ວ່າມາເບິ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວກ່ອນ. ອັນນີ້ຄືຫຸ່ນຍົນທີ່ຄົນໄທສ້າງເອງເດ້ນ້ອງ. ຄັກບໍ່ ຄັກບໍ່?
ໂອ້ ຄັກແຮງອີ່ຫຼີ.
ທຳຄວາມສະອາດເອງເລີຍ ບໍ່ມີຜູ້ໃດແບບວ່າມາ ມາບັງຄັບເດ້ນ້ອງເອີຍ.
ທັນສະໄໝແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ທັນສະໄໝ.
ອ່າ ຂະໜາດ ອ່າ ທຳຄວາມສະອາດຍັງໃຊ້ຫຸ່ນຍົນທຸກຄົນ ຄິດເອົາ
ແມ່ນໆໆ
ວ່າ ອ່າ ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນສຸດຍອດອະລັງການຂະໜາດໃດເນາະທຸກຄົນ.
ນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ພານ້ອງເພິ່ນມາເບິ່ງ ອ່າ ສະໜາມບິນດອນເມືອງພີ່ນ້ອງ.
ວ້າວ
ຈະເຫັນບໍ່ ອີຫຍັງຢູ່ເທິງນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ອີຫຍັງຢູ່ເທິງ?
ແມ່ນຫຍັງອ້າຍ?
ກ້ອງວົງຈອນປິດເດ້ນ້ອງ ຊິເຮັດຫຍັງບໍ່ດີບໍ່ຮ້າຍນີ້ໂດນແທ້ເດ້. ເຫັນບໍ່ຂ່າວລ່າສຸດ ຂ່າວຫຼັງເຫັນບໍ່?
ເຫັນ
ທີ່ວ່າມີ ອ່າ ຄົນລາວ
ແມ່ນ
ຢູ່ ຢູ່ຕ່າງປະເທດມາລັກໂທລະສັບຄົນໄທ.
ແມ່ນໆ
ມາລັກໂທລະສັບຊາວຍີ່ປຸ່ນຢູ່ເມືອງໄທ ໄປບໍ່ລອດນ້ອງ.
ແມ່ນໆ ເຫັນຢູ່ ອ່າ ຂ່າວເຂົາເຈົ້າອອກຂ່າວຊ່ວງນັ້ນເນາະວ່າ
ແມ່ນ
ອ່າ ຄົນລາວທີ່ໄປຢູ່ຕ່າງປະເທດ ໄປລັກ ອ່າ ອ່າ ຊັບສິນ ຫຼືວ່າໂທລະສັບຂອງ ອ່າ
ນັກທ່ອງທ່ຽວ.
ແມ່ນໆ
ໄປບໍ່ລອດນະຄັບ ເພາະວ່າຄວາມປອດໄພບ້ານເພິ່ນເນາະ. ຈະໄດ້ນ້ອງໄດ້ມາເຫັນໃຫຍ່ບໍ່? ດ້ານບົນທີ່ເຮົາເບິ່ງຄືນ້ອຍໆແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ອ່າ ເຮົາ ອ່າ ເບິ່ງຈາກດ້ານບົນຄືແບບ
ແມ່ນ
ນ້ອຍເນາະ ບັດມາເບິ່ງ ອ່າ ສຳຜັດມາຂ້າງໃນແລ້ວ ໂອ້ໂຫ ໃຫຍ່
ບໍ່ນ້ອຍເດ້ນ້ອງ ບໍ່ນ້ອຍເດ້ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າແນມສຸດສາຍຕາບໍ່ລະ? ພຸ້ນ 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 ຝັ່ງນັ້ນເຫັນບໍ່? ສຸດສາຍຕາເດ້. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງນະຄັບ ສະໜາມບິນເນາະ ຝັ່ງນີ້ກໍສຸດສາຍຕານະຄັບ.
นี่พี่น้องนะครับผม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ สุดสายตาเนาะ
แม่น
โอเคครับทุกคนครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พาน้องเพิ่นมาเบิ่งนะครับ
โดย
ได้เห็นอ่าเครื่องบินแม่นบ่
แม่นๆ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้สัมผัสแบบนี้
แม่น
ได้มาเห็นใกล้ๆแบบนี้ แล้วก็พามาเบิ่งด้านในพี่น้องนะครับ เห็นบ่ สวยงามอลังการ สะดวกสบาย
ถือว่าเป็นอ่าครั้งแรกของน้องรัฐเลยที่ได้เข้ามาภายในจังซี่เนาะทุกคน
ครับผม
คือแบบว้าวแฮงเนาะ
อ่า โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ พาน้องมาเบิ่งสนามบินนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีน้อง สวัสดีครับ